ไปต่อกันดีกว่าค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นควันหลงของเรื่องงานกระถินกันดีกว่ายายเมียนค่ะยายเมียนจะพาคุณผู้ชมนะคะไป3ที่ด้วยกันค่ะที่แรกนะคะจะพาไปชมงานทอดกฐินสามัคคีค่ะที่สกลนครนั่นเองนะคะส่วนงานที่2นะคะยายเมียนเนี่ยจะพาไปชมพิธีพลีมวลสารค่ะที่วัดป่าวังน้ำเย็นนะคะที่นั่นเนี่ยเขาจะสร้างพระรุ่นหนุนดวงใหม่ค่ะส่วนที่สุดท้ายนะคะเขาจะพาไปที่จังหวัดปทุมธานีค่ะที่นั่นนะคะมีงานกฐินที่วัดคุณหญิงส้มจีนเห็นยายเมียนบอกว่าสนุกสนานสไตล์ยายเมียนไปดูกันดีกว่าค่ะ
ครับ อืม ครับ
ท่านผู้ชมเจ้าขา กฐินสามัคคี กรุงเทพสกลนคร สปป.ลาว ทอดณวัดหนองกระเพาะอำเภอเมืองจังหวัดสระแก้ว มีพระเดชพระคุณเจ้าคณะภาค 8 เทศนา พระเทพสิทธิโสพล เจ้าอาวาสวัดพระธาตุเชิงชุม พระราชวชิราธรเจ้าคณะจังหวัดสกลนครเป็นประธาน คุณวิวัฒน์คุณเพียงพิษบริษัทบุญถาวร พร้อมด้วยญาติบุญจากสปป.ลาว ได้ร่วมเป็นเจ้าภาพถวายองค์กฐิน เพื่อบูรณะพระอุโบสถที่วัดแห่งนี้ ในงานมีขบวนแห่ฟ้อนที่สวยงาม งั้นเราไปตามรอยบุญร่วมอนุโมทนาสาธุกันเลยเจ้าค่ะ ท่านผู้ชม
ขอทุกคนจงมีความสุขความเจริญจงเกิดขึ้นแก่ใจเพื่อน โยทุกเราทุกคนเชิญสาธุ
เป็นประวัติศาสตร์ของทางวัดหนองกระเพาะที่ไม่เห็นขนาดนี้พระคุณเจ้าก็มาร่วมงานมีแต่พระผู้ใหญ่ทั้งนั้นเลยปัจจัยก็ได้เยอะด้วยนะจะมาบูรณะหลังคาอุโบสถ
วัดพระธาตุเชิงชุมบอกบุญเมื่อไหร่บุญถาวรไม่เคยปฏิเสธ
เจ้าคุณวินัยสนิทสนมกันตั้งแต่ท่านอยู่วัดแจ้ง ทราบข่าวว่าท่านเกิดที่นี่ แล้วท่านก็อยากจะมาบูรณะวัดก็เลยบอกได้ค่ะ มีเพื่อนของคุณวิวัฒน์กลุ่มหนึ่งเพื่อนของตัวเองกลุ่มหนึ่งแล้วก็มีพ่อดองแม่ดองของลูกชายมาด้วย ปีนี้ได้ทอด2วัดค่ะ
ปากอิ่มท้องอิ่มใจได้บุญกันกลับไปเนี่ยค่ะสาธุ
ท่านผู้ชมเจ้าขาที่วัดป่าวังน้ำเย็นจังหวัดมหาสารคาม มีพิธีพลีมวลสารเพื่อทำการสร้างพระรุ่นหนุนดวงใหม่ของพระอาจารย์สุริยันโคสปัญโย มีทีมลูกศิษย์ลูกหาเช่นคุณแฮร์รี่ ทนายเก่ง ผาแดง พร้อมลูกศิษย์น้อมสร้างถวายเพื่อสมทบทุนในการจัดซื้อรถพยาบาล เช่นรถเอ็กซเรย์รถบริจาคโลหิต รถฉุกเฉิน รถกู้ชีพ มอบให้กับโรงพยาบาลในจังหวัดมหาสารคาม และจังหวัดอุดรธานี โดยงบประมาณ 22 ล้านบาทตามดำริของพระอาจารย์สุริยัน เพื่อช่วยเหลือสังคม สิ่งที่น่าชื่นชมเป็นพระผู้ให้มีแต่เมตตาเจ้าค่ะ ท่านผู้ชม
เหรียญรุ่นหนุนดวงใหม่เงินส่วนนี้เพื่อสิไปซื้อรถเอ็กซเรย์ให้แก่โรงพยาบาลมหาสารคามพร้อมรถรับบริจาคเรียกคิดเป็นเงินก็ประมาณเกือบ15 ล้านบาท
คติธรรมของหลวงพ่อต่างคนต่างมาต่างทุกข์ใจมาหนีร้อนมาพึ่งเย็นดวงเก่าไม่ดีเอาดวงใหม่ไป
ร่วมกันกับพี่แฮร์รี่พี่ไผ่พงศธรครับแล้วก็พี่ปอยฝ้ายมาลัยพร
เราได้เห็นว่าลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อนั้นมีเจตนาดีที่จะสร้างพระรุ่นนี้วัดวาอารามไหนที่ชำรุดทรุดโทรมหลวงพ่อให้เงินที่ญาติโยมมาบริจาคเนี่ยไปทนุบำรุงไปซ่อมไปแซมเด็กนักเรียนที่ยากจนขาดทุนทรัพย์ทุนศึกษาท่านมอบให้
ตอบแทนสังคม
ทำเพื่อสังคมจริงครับ
วัดป่าวังน้ำเย็น
กับเหรียญรุ่น
ท่านผู้ชมเจ้าขาที่วัดคุณหญิงส้มจีนจังหวัดปทุมธานีได้มีพิธีทอดกฐินโดยเจ้าภาพและคณะญาติศรัทธามาร่วมกันในงานนี้กันอย่างมากมายเป็นการสืบทอดงานบุญปีละครั้งอย่างอบอุ่นทั้งอิ่มบุญอิ่มท้องกันทั่วหน้าเลยเจ้าค่ะท่านผู้ชม
งานทอดกฐินประจำปีของวัดคุณหญิงส้มจีนในปีนี้นะครับก็ได้รับเกียรติจากคุณสมพรสนธิเพชรอดีตครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนวันครู2502ท่านให้เกียรติเป็นประธานในปีนี้นะครับ
เพราะวันนี้เป็นงานกฐินร่วมด้วยช่วยกันนะคะ
นำหมูกระทะนะครับมาวัดคุณหญิงส้มจีนมาทำบุญร่วมกันเยอะมากเลยนะครับวันนี้
มีน้ำหวานครับแล้วก็ขนมคนเยอะมากครับ
ดีใจค่ะปลื้มใจบะหมี่หมูแดงจ้ะ
เป็นตัวแทนจากโรงงานคาวาซุมิ
ได้นะคะทุกยำแซ่บอร่อยอร่อยค่ะ
ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่มาร่วมงานนะคะ
รู้สึกปลาบปลื้มมากเลยค่ะน่าภูมิใจมาก
วัดคุณหญิงเราก็ทุกปีครับผู้คนจะเยอะต้องขอขอบคุณผู้ใจบุญทั้งหลายที่มาออกโรงทานวันนี้ครับขอบคุณครับ
สาธุ